ครับวันนี้เราก็จะมาคุยถึงวิธีการ approach ภาวะ glomerulonephritis กันนะครับ สิ่งที่อยากให้ได้ไปในวันนี้นะครับ ก็คือว่า nephritic syndrome วินิจฉัยยังไงนะครับ acute glomerulonephritis rapidly progressive glomerulonephritis แล้วก็ chronic glomerulonephritis เนี่ยต่างกันยังไง แล้ววินิจฉัยยังไงนะครับ การ approach จี เอ็น ทำยังไงนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราจะไม่ทำ kidney biopsy ในคนไข้ที่เป็น glomerulonephritis กันนะครับ Nephritic syndrome นั้นก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง จะต้องมี glomerular hematuria นะครับ ก็คือเราต้องเห็น dysmorphic red blood cell ในปัสสาวะนะครับ หรือเห็น red blood cell cast นะครับ แล้วก็ควรจะมีproteinuria รั่วในปัสสาวะ สอง มี renal failure นะครับ ซึ่ง renal failure นั้นอาจจะเกิด complication เช่นมีอาการบวมนะครับ มีเรื่องของ hypertension เกิดขึ้น แล้วก็มีเรื่องของ electrolyte abnormality ที่เกิดจากไตวายนั้นเกิดขึ้นมาได้ Dysmorphic red blood cell ที่เราเห็นในปัสสาวะนะครับ ถ้าดูด้วยกล้อง light microscope เนี่ย จะเห็น red blood cell ในปัสสาวะรูปร่างแปลกๆเนี่ยที่เป็นอาการแตกเป็น dysmorphic เนี่ยนะครับ ต้องเห็นเกินมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเราเห็นดูด้วย phase contrast เนี่ยตามรูปนี้นะครับ เห็นว่าเป็นรูปมิกกี้เมาส์ในรูปที่แสดงเนี่ยนะครับพบเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเราก็ถือว่ามี dysmorphic red blood cell ที่ positive สงสัยว่ามี glomerular hematuria เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราพบคนไข้ที่มีภาวะ nephritic syndrome นะครับ เราจะแบ่งว่าเขาเป็น เอ จี เอ็น อาร์ พี จี เอ็น หรือ ซี จี เอ็น นะครับ โดยวิธีการดูว่า renal failure เขาเป็นยังไงนะครับ ถ้าดู duration ของ renal failure นะครับเป็นระดับ day to week นะครับ อันนี้ก็เป็น acute glomerulonephritis นะครับ แต่ถ้าไตวายเป็นระดับ week to month ก็ต้องสงสัยว่าเขาจะเป็น อาร์ พี จี เอ็น นะครับ แต่ถ้าไตวายอันนั้นเนี่ยเป็นนานๆนะครับ มากกว่า สามถึงสี่ เดือนขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น chronic glomerulonephritis นะครับ โดย concept ของสาเหตุที่ก่อให้เกิด glomerulonephritis นะครับ โดย pathophysiology เนี่ย เมื่อเมื่อเราเจอแค่เป็น glomerulonephritis นะครับ สิ่งที่เราต้องแยกเสมออันแรกคือว่ามันจะมี mimicker ที่คล้าย glomerulonephritis ได้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม vasculopathy หรือ thrombotic microangiopathy นะครับ กลุ่มที่เป็น severe acute interstitial nephritis นะครับ หรือ severe acute tubular necrosis พวกนี้จะ mimic จี เอ็น ได้นะครับ หลังจากเราแยกกลุ่มที่ mimic ออกไปได้แล้วเนี่ย เราอาจจะแบ่งเป็น ห้า กลุ่มนะครับ ที่จะเป็นสาเหตุของ จี เอ็น ขึ้นมาได้ หนึ่ง คือกลุ่มที่เป็น immune complex นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยโรค เช่น infectious related glomerulonephritis นะครับ หรือ prototype ก็คือ acute post-strep glomerulonephritis สอง เป็น lupus nephritis นะครับ IgA nephropathy cryoglobulinemic glomerulonephritis แล้วก็กลุ่มที่เป็น เอช ไอ วี immune complex kidney disease แล้วก็กลุ่ม paraproteinemia นะครับ กลุ่มที่ สอง คือ pauci immune นะครับ คือไม่มี immune ไป deposit ในไต ได้แก่กลุ่ม ANCA ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น granulomatous polyangiitis นะครับ microscopic polyangiitis หรือ eosinophilic granulomatous polyangiitis นะครับ กลุ่มที่ สาม เป็น anti จี บี เอ็ม disease ถ้าเกิดมี pulmonary hemorrhage ร่วมด้วยเราก็เรียกว่าเป็น Goodpasture syndrome นะครับ กลุ่มที่ สี่ ยากและ rare ขึ้นมาหน่อยนะก็เป็นเรื่องของ complement dysregulation ไม่ว่าจะเป็น ซี สาม จี เอ็น ซี สี่ จี เอ็น พวกนี้นะครับ แล้วกลุ่มที่ ห้า เป็น hereditary หรือ deposition disease เช่น Alport syndrome ที่เราควรจะรู้จักกันนะครับ การที่เราแบ่งว่าเขาเป็น acute จี เอ็น หรือ อาร์ พี จี เอ็น หรือ chronic จี เอ็น เนี่ยนะครับ มันอาจจะช่วยบอกโรคเราได้บ้างนะครับ เช่น ถ้าคนไข้ที่เป็น ไอ จี เอ nephropathy นะครับ อาจจะมา present หาเราได้ทั้ง สาม แบบเลยนะครับ งั้น ไอ จี เอ ก็จะมี vary ของ spectrum มากนะครับ แต่ถ้าคนไข้เป็น lupus nephritis นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาหาเราด้วยเป็น acute glomerulonephritis หรือเป็น rapidly glomerulonephritis นะครับ เมื่อเรารักษาไปนานๆ ไม่หายเขาก็ค่อยเข้าสู่ภาวะ chronic glomerulonephritis นะครับ แต่ถ้าเราดูกลุ่มที่เป็น acute <coughs> post strep glomerulonephritis นะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะมาหาเราด้วยภาวะ acute glomerulonephritis เป็นหลักนะครับ ส่วนน้อยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น อาร์ พี จี เอ็น นะครับ ส่วนที่จะเป็น ซี จี เอ็น สำหรับ post strep เนี่ยก็จะพบได้น้อยมากๆเลยนะครับสำหรับ ANCA glomerulonephritis เนี่ยที่เราพบได้บ่อยก็จะเป็น อาร์ พี จี เอ็น เป็นหลักนะครับ ถามว่ามีเป็น acute ไหมก็มีได้นะครับ chronic ไหมก็มีได้แต่ไม่เยอะเท่ากับ present ด้วย อาร์ พี จี เอ็น Anti จี บี เอ็ม disease ซึ่งสมัยก่อนเราคิดว่ามาหาเราด้วย อาร์ พี จี เอ็น เท่านั้นนะครับ หลังๆเราเริ่มพบว่าหลายๆคนหลายๆครั้งก็มา present ด้วย acute glomerulonephritis ได้เช่นกันนะครับสำหรับกลุ่มที่เป็น Alport syndrome เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วย chronic glomerulonephritis นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการแบ่งว่าเป็น ไอ เอ จี เอ็น อาร์ พี จี เอ็น หรือ ซี จี เอ็น เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราคิดถึงโรคได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เมื่อเราเจอแล้วเราควรทำไงบ้างนะครับหนึ่งเราก็confirm ก่อนนะครับจากการ support ตัวร่างกายว่าเขาเป็น nephritis จริงนะครับสองที่สำคัญที่เราคุยกันก็คือดู duration ของ renal failure ใช่ไหมครับ อาจจะซักจากประวัติ urine volume ประวัติ nocturia ก่อนหน้านี้ว่าเป็นมานานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของ clinical course ว่าเขาเริ่มไม่สบายตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือดู blood pressure นะครับ ตรวจหา sign long standing hypertension ว่ามีหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล วี เอช ตรวจดู eye ground นะครับ และที่เราต้องทำคือต้องหา clue ว่ามี systemic disease อื่นๆไหม ตรวจดู skin นะครับ ตรวจ neuro ตรวจ rheumatologic ว่ามีปวดข้อไหมนะครับ ตรวจว่ามี hematologic symptom ร่วมด้วยหรือเปล่า pulmonary involvement มีไหมนะครับ มีไข้ มี murmur มี source of infection ขณะนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็ควรจะซัก risk factor ว่ามีโอกาสจะติดเชื้อ เช่น เอช ไอ วี Hepatitis C Hepatitis B ร่วมด้วยไหมนะครับ รวมถึงการทำ drug reconciliation เนื่องจากว่า severe เอ ไอ เอ็น ก็มา mimic เรื่องของ glomerulonephritis ได้เช่นเดียวกัน Investigation เพื่อหาสาเหตุนะครับ แน่นอนเราต้องส่ง renal function ใช่ไหมครับ ดู ยู เอ ดู light microscopic examination ของ urine นะครับ ดูเรื่องของโปรตีนว่ารั่วเยอะหรือเปล่านะครับ โดยดู ยู พี ซี อาร์ ส่ง twenty-four hour urine protein creatinine นะครับ ดูเรื่องของ ซี บี ซี เพื่อจะบอกว่ามี concurrent infection ขณะนั้นไหม และที่สำคัญที่ช่วยเราแยกโรคได้ว่าเขาน่าจะเป็น จี เอ็น แบบไหนเนี่ยก็คือดูเรื่องของ complement นะครับ โดย complement จะช่วยเราแบบนี้นะครับ ถ้าคนไข้ ซี สาม ต่ำ ซี สี่ ต่ำเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น classical pathway activation ซึ่งก็จะคิดถึง lupus nephritis เป็นอันดับแรกนะครับ อันดับที่ สอง ก็เป็นเรื่องของ เอช ไอ วี immune complex kidney disease นะครับ ถ้าคนไข้เป็น ซี สาม ต่ำ ซี สี่ ปกตินี่จะเป็น alternative pathway activation ก็จะเป็นกลุ่มเป็น infectious related glomerulonephritis นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมี visceral abscess มี ไอ อี มี shunt nephritis หรือมี occult infection อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ หรือก็กลุ่มที่เป็น prototype คือ acute post strep glomerulonephritis นั่นเอง แล้วก็เป็นเรื่องของ ซี สาม glomerulonephritis แต่ถ้า ซี สี่ ต่ำ ซี สาม ปกติก็ให้คิดถึง cryoglobulinemic glomerulonephritis นะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น ซี สี่ glomerulonephritis แต่ถ้าเป็น normal complement นะครับ ก็จะเป็นของ ANCA จี เอ็น IgA nephropathy anti จี บี เอ็ม hereditary nephritis ก็ เอช ไอ วี ก็มาด้วย normal complement ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเมื่อเราได้ผล complement ออกมาใช่ไหมครับ ก็จะทำให้เราคิดถึงโรคบางกลุ่มมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ เช่น ถ้ากลุ่มที่เราเป็น classical pathway activation เราบอกเราคิดถึง lupus nephritis ใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องส่งเพิ่มเติมก็คือตรวจ เอ เอ็น เอ anti double strand ดี เอ็น เอ เพื่อ confirm การวินิจฉัยนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น alternative pathway activation เราก็ส่งเพิ่มเติม เช่น ถ้าลงแบบ post streptococcal glomerulonephritis ก็ส่ง เอ เอส โอ titer anti ดี เอ็น เอส บี นะครับ หรือว่าเราอาจจะคิดว่ามี current infection ซ่อนอยู่ไหม เช่น ต้องไปตรวจดูว่ามี ไอ อี หรือเปล่า มี infective endocarditis ไหมนะครับ มี visceral abscess หรือเปล่า หรือมี skin infection ขณะนั้นอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น ซี สี่ ต่ำเราบอกเราสงสัย cryoglobulinemic จี เอ็น เราก็ส่ง cryoglobulin เพิ่มนะครับ ส่ง anti เอช ซี วี ซึ่งมันมักจะ relate กับ mixed essential cryoglobulinemia นะครับ hepatitis B ก็อาจเกิดได้แต่น้อยกว่า เอช ซี วี มากๆนะครับ ถ้า normal complement นะครับ เราก็ส่งเพิ่ม เช่น ถ้าสงสัย ANCA ก็ส่ง C ANCA P ANCA นะครับ anti เอ็ม พี โอ anti พี อาร์ ที ถ้าสงสัยกลุ่มที่เป็น anti จี บี เอ็ม เราก็ส่ง anti จี บี เอ็ม เพิ่มเติมครับ ดังนั้นจะเห็นว่าโรคของ glomerulonephritis เนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยการวินิจฉัยส่วนหนึ่งนอกจากจะได้ serology เพื่อช่วยเราแล้วเนี่ยนะครับ kidney biopsy ก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการวินิจฉัยโรคในกลุ่ม glomerulonephritis นะครับ โดย benefit ที่ได้เนี่ยเราจะช่วยหนึ่งคือ diagnosis สาเหตุเขาได้อย่างแม่นยำมากขึ้นว่าเป็นอะไรนะครับ สอง ช่วยบอก prognosis ให้คนไข้ได้นะครับ สาม แล้วเมื่อเรา treatment ไปแล้วเนี่ยมันสามารถเป็นการติดตาม follow up คนไข้ได้ในการทำ kidney biopsy ซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลาย ๆ ครั้ง kidney biopsy ใน จี เอ็น เนี่ยก็ควรจะทำทุกเคสนะครับ ยกเว้นมีบางกรณีที่เราจะไม่ทำได้ เช่นคนไข้ที่เป็น typical acute post streptococcal glomerulonephritis นะครับถ้ามาด้วย typical feature เลย serology positive anti A S O titer positive เราอาจจะให้ management ไปก่อนและติดตามนะครับ ถ้าเขาไม่มีปัญหาอะไรหายดีก็อาจจะไม่ต้อง biopsy ได้ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ได้ benefit จากการ biopsy ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่มี potential treatment ที่จะให้เขานะครับ ซึ่งนี้เราต้อง discuss กับคนไข้ เพราะอย่างไรบางครั้งเราอาจจะ diagnosis โรคได้แต่ไม่มี treatment นะครับ เช่น คนไข้ chronic glomerulonephritis ที่มี advanced renal failure มาก ๆ แล้ว อันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มี treatment อะไรเพิ่มให้กับเขา หรือกลุ่มที่เป็น early ซี จี เอ็น นะครับ แต่ว่า creatinine ปกติ proteinuria น้อยมากนะครับ อันนี้เรา biopsy มา เช่นรู้ว่าเป็น IgA nephropathy เราก็อาจจะยังไม่มี treatment อะไรเพิ่มเติมให้เขา การตรวจติดตามก็อาจจะดีกว่า ดังนั้นเราต้องชั่ง harm แล้วก็ benefit กันว่าการทำ kidney biopsy นั้นควรจะทำหรือเปล่า สุดท้ายวันนี้ที่อยากให้ได้ไปนะครับ ก็คือเราต้อง classify syndrome ให้ได้ว่าเขาเป็น acute glomerulonephritis หรือเป็น rapidly progressive glomerulonephritis หรือเป็น chronic glomerulonephritis นะครับ โดยดูจาก duration ของ renal failure ใช่ไหมครับ กับพยายามเมื่อเราเจอคนไข้เนี่ยต้องหา clue ว่าเขามี systemic disease ที่จะช่วยบอกเราได้ไหมว่า จี เอ็น นั้นเขาเกิดจากอะไรนะครับ complement เป็นตัวสำคัญที่ช่วยในการ investigation หลายๆครั้ง complement ออกช้านะครับ ถ้าเราพบว่ามี clue ของ systemic disease แล้วเราอาจจะไม่ต้องรอ complement ออกนะครับ เราอาจจะ further investigation ที่เกี่ยวกับ systemic disease ที่เราสงสัยนั้นไปได้เลยนะครับ และเมื่อเราพบว่าคนไข้น่าจะเป็น อาร์ พี จี เอ็น นะครับ อันนี้เป็น urgency treatment ซึ่งก็จะพูดให้ฟังในเรื่องถัดๆไปนะครับ